น้องน้องใหม่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่าแบบเรื่องแต่งงานแบบตอนนี้ยังไม่ได้อะไรอย่างงี้
ครับ
ทางน้องยังไม่ได้
ครับ
ทางน้องยังไม่ได้เออ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเราบอกว่าเราพร้อม
เออ
ยังไง
ไม่ใช่คำว่าพร้อมก็คือว่า คือการที่เราจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
มันต้องเป็นคนสองคนถูกไหม
อ่า
อะไรเงี้ยคือว่าในส่วนของความพร้อมเนี่ยมันต้องพร้อมไปด้วยกันนะครับ
อ่า
ผมว่าครั้งที่แล้วผมก็บอกว่าน้องเขางานกำลังเยอะอยู่กำลังรุ่งเลยกำลังปังอยู่อะไรเงี้ยก็ยังตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะแบบไปถึง step นั้น
อืมแสดงแสดงว่านะตอนนี้คือเราพร้อมแต่ว่าทางเขาอาจจะยังไม่พร้อมถูกไหม
ก็ก็ความพร้อมก็ต้องคู่กันอยู่ดีฮะใช่ฮะ
สิบปีก็คือรอได้
โอ้ยรอได้ทั้งชีวิตก็รอได้ฮะ
เต๋อช่วงหลังหวานหวานบ่อยนะ
เออ
อะไรนะครับ
หวานบ่อยนะคะช่วงหลัง
ก็ก็บ้างครับเล็กน้อยเติมสีสันให้กับชีวิต
เออ
จริงๆอืม
ครับ
น้องน้องบอกว่าด่านแรกก็คือคุณแม่ตอนนี้คือคุณแม่ยังไม่อนุญาตแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จริงๆแบบได้มีคุยกับคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหมครับตัวพี่เต๋อเอง
ไม่ไม่เคยคุยเรื่องนี้กับคุณแม่เลยครับ แต่ว่าก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าตอนนี้คือน้องเขากำลังอยู่ในช่วงแบบกำลังทำงานแบบเป็นช่วงแบบโอ้โหกำลังงานเอองานกำลังเยอะมากๆเลยครับ ก็เขาสนุกกับการทำงานอยู่ด้วย
อืม
ครับ ก็ก็ดีแล้วครับ
อืม
ทำงานไป
จริงๆเคยไปเปรยอะไรกับคุณแม่ของน้องบ้างไหม
ยังเลยยังยังไม่เคยเปรย
คิดว่าจะมีจังหวะเข้าไปแบบว่าเออหาไปไอ้นี่ไหม
ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้อยู่ดี
ถ้ามีโอกาส
ใช่ครับก็อาจจะเป็นเรื่องของในอนาคตครับ ถ้ารู้สึกว่าใกล้แล้วค่อยไปคุย แต่ว่าตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยัง
อืม
ครับ
ใกล้ที่ว่านี่น่าจะปีไหนเออ
ก็ไม่ไม่น่าเกิน สี่สิบ ปีนี้หรอกครับ
สี่สิบปี
ครับ
สี่สิบ
รอรอกันไปก่อน
ไม่อายุ
ใช่โอ้ยแรงมาก
เออ
ครับ
แต่แต่น้องบอกว่าก็คือชอบแหย่พี่เต๋อแบบเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จริงใช่ไหม
เขาชอบแกล้งใช่ชอบแกล้งแซวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือเขาเขา
หรือเขาคิด
เปรยเขารอแล้ว
หรือว่าเขาแบบว่า
รอ
ส่งสัญญาณหรือ
เขาฉีดเรามาไงรอเออ
เออ
โอ้ยนี่ผมอยู่ท่ามกลางกูรูเหรอเนี่ย ทุกคนดูรู้เรื่องกันไปหมดเลย
กูรู้โสดหมดเลยจ้ะ
กูรู้โสดหมดเลย
โสดหมดเลยจ้ะเออแต่แนะนำดีจ้ะ
สัญญาณแล้วหรือเปล่าเขาถึงหยอดหยอดมาขนาดนั้น
ไม่ไม่หรอกครับ คือจริงๆเขาผมก็ก็เห็นอยู่ว่าในตารางคิวงานเขางานเขายังเยอะมากอยู่อะไรเงี้ยไปล่วงหน้าไปจนถึงปีหน้าแล้วอะไรเงี้ยครับงานมันก็เขาต้องไปอีกอีกพักหนึ่งแหละ
หรือพี่เต๋อต้องเตรียมกับพี่ก้าวไว้ว่างดหยุดรับงานหน่อยเผื่อจะขอแต่ง
ขอจังหวะสักช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
บ้าช่วงงานเดี๋ยวไปเบรกสิช่วงงานต้องต้องทำงาน เรามีงานต้องต้องขยันทำงานครับ
แต่ยืนยันว่าเราก็กับคนนี้แหละเนาะพี่เต๋อ
โอ้แน่นอนคนนี้สิครับได้ผมตอบว่าไง ต้องคนนี้อยู่แล้ว
มันมีความมันมีความแบบกดดันบ้างไหมพี่เต๋อแบบจะถูกจับตาอยากให้แต่งอยากให้อะไรอย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่ครับ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเริ่มกดดัน เพราะว่าทุกคนถามกันเยอะครับแต่จริงๆผมก็เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ คือแบบเหมือนแบบแค่มีเขาอยู่ข้างก็มีความสุขแล้ว
เจ้าชอบไหนพาดหัวเนี่ย
ที่ผ่านมาบอกว่าเวลาแบบทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยพี่เต๋อ
ครับ
มันไม่ไม่เคยเป็นอุปสรรคของคู่เราเลย
ไม่เคยเลยครับ เพราะว่าชอบทำงานกันทั้งคู่ครับ แต่ว่าต่อให้ทำงานหนักแค่ไหนมันก็จะต้องมีเวลาแบบได้เจอกัน แล้วก็ทุกวันก็จะมีการคุยกันอยู่แล้วก่อนนอนอะไรเงี้ยครับ
เวลาเหนื่อยมีอ้อนไหมพี่เต๋อ
ครับ ก็มีมีอ้อนอ้อนบ้างครับ
อ้อนว่ายังไงอ้อนยังไงอ้อนอ้อนไม่ไม่
โอ้ยเหนื่อยอะไรเงี้ยโอ้เครียดมากเลย
เป็นเสียงเสียงแบบไหนเสียงเสียงตอนที่เขา
เสียงผมหรือเสียง
เสียงอ่ะเสียงพี่เต๋อ
เสียงเราต้องใช้ระดับไหน
เสียงพี่เต๋อยังไง
เอาจริงๆอะผมเป็นคนแบบเสียงไปมากกว่าเขานะ
ไหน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 
ไหนเสียงสิบสองมาเร็ว
วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ตายแล้วเออ
ผมอายเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง อายเหมือนกันนะ
แล้วแล้วน้องใหม่ว่าไง
เขาก็แล้วแต่แล้วแต่วันครับ บางวันเขาก็จะบอก
ไปนอนสิ
อะไรอ่ะเนี่ยก็มี หรือบางวันเขาก็บอกโอ้ก็มี
คือเราจะเป็น
แล้วแต่วัน
มุ้งมิ้งมากกว่าเขาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เขาเขาก็มีความเป็นมุ้งมิ้งครับ แต่เขาเก็บทรงดีกว่าผมใช่ใช่
แล้วมันทำให้เราหายเหนื่อยไหมคะ
เฮ้ยหายเหนื่อยนะ
เออ
เป็นการแบบเติมกำลังใจให้กันครับ
เรียกว่าน้องใหม่นี่แหละเยียวยาใจเราดีที่สุด
ใช่ ออที่สุดครับ
เออ
number one
เอออีกแล้ว
เอออ่ะพี่เต๋อพอพอพอเรื่องเรื่องงานแต่งมันอาจจะต้องแบบ
ยังกลับโอ้ยยังวกกลับมาตรงนี้ได้อีก
ทิ้งระยะอีกสักพักหนึ่ง
ครับ
อายุอานามเรายังไงคะมันจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยไงพี่เต๋อ
ครับ เอาจริงเรื่องนี้ผมกังวลเหมือนกัน เพราะปีหน้าผมเป็นเจเพศแล้วไง
ด้วย
ฮะ
ก็เลยรู้สึก
ยี่สิบห้าเองเหรอ
สี่ห้าสองห้า
สี่สิบห้าเลย
มันลงห้าไหนก่อน
ห้าไหนก่อน
มันเป็นใหญ่ห้า
คือเรื่องอาวุธ เอ้ยไม่ใช่อาวุธอายุ เรื่องอายุเนี่ยผมไม่ไม่ได้กังวลมากครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าข้างในผมก็ยังหนุ่มอยู่
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ยังมีแรงยังทำงานได้ยังแบบสนุกสนานกับชีวิตอยู่อะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆครับไม่ได้ไม่ได้เอาอายุมาเป็นเกณฑ์กำหนด
อืม
ครับ
ถ้าน้องใหม่เขาบอกอีกสิบปีพี่เต๋ออยากทำงานก่อน
ได้ครับสิบปีก็ได้ ก็พร้อมรอทั้งชีวิตอยู่แล้ว
โอ้